ตรงกลางใช่ป่ะ
เออ ตรงกลาง
ขออุ้ย ขอหมวกแล้วก็อืมโอ้ โคตรร้อนเลยตอนเนี้ยขอขอหมวกแล้วเองก็ขอหมวก
สุวรรณภูมิ ตำนานแห่งความวิจิตร มรดกแห่งความสมบูรณ์มั่งคั่ง ของแผ่นดินไทยนับพันปี สุวรรณภูมิ แผ่นดินทอง ที่คนไทยรักและหวงแหน ความภูมิใจของคนไทย ให้โลกรู้ว่า เมืองไทยมีดี
ต้องนั้นไม่ต้อง
สแตนบาย
Stand by stand by พร้อม นับ นับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดชัดลีชัดลีชัดลีชัดชัดชัด เตรียมพร้อมเตรียมพร้อม ด้วยพระบารมีพ่อหลวงปกป้องนานมาทีมเชียร์ลีดเดอร์แห่งโรงเรียนท่าตะโกอัญเชิญบทเพลงพระราชนิพนธ์พระราชนิพนธ์ใกล้รุ่งระวังพร้อมหนึ่งสองสามสี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ปิดแฟลช ห้าหกเจ็ดแปด
ห้าหกเจ็ดแปดบารมีปกเกล้าเราทั่วทิศ พระสถิตจิตสถานประสิทธิ์ศรี ต้นเกษาถวายบังคมโลกจักรี สดุดีถวยราชไทยไทยทุกดวง ทีมเชียร์ลีดเดอร์แห่งโรงเรียนท่าตะโก นำเสนอบทเพลงพิเศษระวังพร้อมหลีดนับ นับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
คนไทยที่แท้ รู้ดีในหัวใจ เรื่องราวอันมากมาย ที่ทรงได้ทำ เหนื่อยแบกภาระ ผู้คนบนแผ่นดิน ได้มีและได้กิน มีความหวัง งดงาม บังคมกราบลา ปฏิญาณตนจากใจ ที่ชาติที่เกิดไปจะขอตาม ทุกชาติไป
ห้าหกเจ็ดแปด ทีมเชียร์ลีดเดอร์แห่งคณะศิลป์นิลปัทม์ขอขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับศรีนิลปัทม์ครับ จบไปแล้วครับ โอ้โหตบมือ